ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีกับผมแอดแบงค์เช่นเคยนะและคลิปนี้เราก็จะมาสปอยเมที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนก็จะเป็นตอนที่ 42 แล้วนะครับสามารถรับชมในเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง WeTV เลยอีกเช่นเคยถ้าหากทุกท่านขี้เกียจไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยณตอนนี้เช่นเดียวกันเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วเราก็เริ่มสปอยตอนที่ 12 กันนะครับสวัสดีท่านผู้ชมชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยหากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลยโดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานไว้นะครับมีกี่ภาคก็ลงทุกภาคมันนั่นแหละบอกได้เลยว่าดูกันยาวๆเลยอะอย่าลืมพากันไปสมัครระบบสมาชิกเพื่อมาเป็นครอบครัวซีดัตด้วยนะครับทุกคนที่เห็นความแข็งแกร่งของหมาเซียวเทานั้นต่างก็พากันอึ้งนี่สินะคือความแข็งแกร่งที่แท้จริงของสื่อไลเคอร์ทางด้านโรงเรียนสุริยันจันทราก็คิดว่าอาวุธที่โรงเรียนโตหลิงใช้แล้วมันคุ้นๆนะเหมือนกับอาวุธที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเลยแต่ที่เปราะบางขนาดนั้นก็คงจะเป็นได้แค่ของเลียนแบบเท่านั้นแหละอย่างไรก็ตามถ้าหากอาวุธวิญญาณชิ้นนั้นถูกยิงออกไปแล้วก็แม้แต่ราชาวิญญาณทั้งสองคนของโรงเรียนสื่อไลเคอร์นี่ก็ไม่สามารถหยุดได้โชคดีแล้วนะที่มาเซลเทาเข้ามาทำลายเอาไว้ได้ทันแต่ภาพมาอีกทีที่โรงแรมซิงหลัวระหว่างที่เพกกำลังหนักใจอยู่นั้นหวังตงก็ได้เข้ามาหาหวังตงได้ถามกับหวีฮาวว่าทำไมมาเซลเทาถึงได้โดนอาจารย์โจอีตักเตือนก็อย่างที่เห็นแม้ว่าในวันนี้พวกเราจะชนะไม่ได้อย่างราบรื่นแต่ว่ามาเซลเทาก็ไม่ควรจะเปิดเผยทักษะที่ 6 ออกมาเพราะการแข่งขันนั้นใกล้จบลงเต็มที่แล้วความสามารถของทุกคนในโรงเรียนก็เริ่มจะเปิดเผยออกมาทั้งหมดแต่กลับกันโรงเรียนสุริยันจันทรายังมี 3 คนที่ยังไม่เคยลงสนามมาก่อนนั่นคือหมาลู่หลงเสี่ยวหงเฉินและก็เมิ่งหงเฉินนะฮะตอนนี้ทักษะของพวกเขานั้นยังเป็นปริศนาแล้วโรงเรียนสื่อไลเคอร์กับโรงเรียนสุริยันจันทราจะสู้กันเมื่อไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วหลังจากนั้นหวังตงก็ได้มาชวนให้เพกคุยเรื่องทักษะที่2ในเมื่อเพกรู้แล้วว่าหวังตงมีทักษะที่2หวังตงก็จะไม่ปิดบังเพกอีกต่อไปความจริงแล้วหวังตงเนี่ยก็คิดมาโดยตลอดถ้าเกิดพวกเขาที่มีทักษะวิญญาณคู่เหมือนกันมาผสานวิญญาณกันล่ะจะเกิดเป็นทักษะผสานวิญญาณที่2ขึ้นหรือเปล่าในตอนนั้นอาจารย์โจอีก็บอกมาว่าทำได้แน่นอนและพวกเพกจะไม่ได้มีแค่2ขบวนท่าแต่จะมีถึง4ขบวนท่าผสานวิญญาณเลยทีเดียวเพราะว่าพวกเพกจะต้องเอาทักษะทั้ง2อย่างนั้นมาสลับผสานกันถ้านึกภาพตามไม่ทันก็ดูจอเอาละกันนะครับทำให้พวกเพกที่ได้ยินแบบนั้นก็มีไฟลุกขึ้นมาถ้าฉะนั้นพวกเขาก็มีโอกาสที่จะชนะราชาวิญญาณแล้วล่ะใช่แล้วล่ะอาจารย์โจอีก็ได้บอกให้พวกเพกนั้นเร่งฝึกฝนเลยครับในการแข่งขัน8กลุ่มสุดท้าย4รอบแรกพวกเพกไม่ต้องลงแข่งก็ได้ใช้เวลานั้นลองทำขบวนท่าผสานซะเถอะและในตอนที่พวกเพกกำลังฝึกวิญญาณคู่กันอยู่นั้นทางด้านงานประลองนั้นก็ถูกดำเนินไปเรื่อยๆพวกเพกของเราก็ได้แต่ฝึกข้ามวันข้ามคืนจนในตอนนี้เพกของเราก็เริ่มจะทนไม่ไหวแล้วเลยครับเขาได้ปวดหัวจนล้มลงไปตัดภาพมาทางด้านองค์หญิงจิวคนใช้ก็ได้เอาของที่องค์หญิงจิวต้องการมาให้องค์หญิงจิวที่เห็นแบบนั้นก็ยิ้มดีใจเลยครับเพราะกุญแจสำคัญในการชิงชัยชนะของโรงเรียนซิงหลัวนั้นได้สมบูรณ์แบบแล้วตัดกลับมาที่เพกของเราเขาก็ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกทีในตอนที่หวังตงปลุกเลยครับซึ่งหวังตงในตอนนั้นเนี่ยก็ปลุกเพกด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะว่าทักษะภาษาวิญญาณของพวกเขานั้นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยทั้งห้องนั้นได้กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วนะไม่นานหลังจากนั้นอาจารย์จุ๋ยก็ได้เรียกให้พวกเพกไปประชุมกลยุทธ์กันโดยกลุ่มที่เข้ารอบชิง4กลุ่มสุดท้ายเนี่ยก็คือโรงเรียนสุริยันจันทราโรงเรียนตี้เอ้าโรงเรียนซิงหลัวและโรงเรียนสื่อไลเคอร์ของพวกเราโดยธรรมดา4กลุ่มนี้เนี่ยพูดได้ว่าโรงเรียนสื่อไลเคอร์นั้นอ่อนแอที่สุดเลยก็ว่าได้และความสามารถของโรงเรียนสุริยันจันทรานั้นก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วใน4รอบแรกนั้นพวกเขาสามารถเอาชนะมาได้อย่างง่ายดายและโรงเรียนตี้เอ้าเป็นโรงเรียนราชวงศ์ของอาณาจักรเทียนหุนในนั้นมีราชาวิญญาณ6วงแหวนอยู่ด้วยส่วนโรงเรียนซิงหลัวก็ได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านและยิ่งไปกว่านั้นมีกลุ่มหนึ่งที่ทั้งกลุ่มเป็นราชาวิญญาณทั้งหมดเลยแต่อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่อดีตหมื่นปี พวกเราโรงเรียนสื่อไลเคอร์ไม่เคยแพ้ให้ผู้ใดมาก่อนแม้ว่าจะต้องเจอกับศัตรูที่แข็งแกร่งก็ตามและในครั้งนี้ก็ด้วยและในรอบชิงชนะเลิศนั้นก็ได้มาถึงทั้ง4โรงเรียนนั้นก็ได้เข้ามาในสนามกันโดยรอบชิงนี้ราชาของอาณาจักรซิงหลัวก็ได้ให้ผู้อาวุโสหวงที่เป็นพรหมยุทธ์ผู้พิทักษ์ของจักรวรรดิมาเป็นกรรมการเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนทุกคนผู้อาวุโสหวงที่ปรากฏตัวออกมาก็ได้เชิญทั้ง4กลุ่มเข้าร่วมโดยหนึ่งในสมาชิกของอาณาจักรซิงหลัวนั้นก็มีองค์หญิงจิ๋วมาด้วยเลยครับอาจารย์โจอีก็สงสัยว่าเธอคนนั้นเนี่ยก็คงจะมีวิญญาณยุทธที่มีเพียงสายเลือดของราชวงศ์ซิงหลัวเท่านั้นที่จะมีด้วยนั่นก็คือมงกุฎดาราที่มีจุดเด่นทั้งการโจมตีและตั้งรับช่างเป็นวิญญาณยุทธที่สมฐานะจริงๆว่าแล้วผู้อาวุโสหวงก็ได้เชิญให้หัวหน้าแต่ละกลุ่มลงเวทีเพื่อมาจับฉลากว่าใครจะได้ต่อสู้กับใครก่อนโดยในรอบแรกนี้ก็จะเป็นโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ที่ต้องปะทะกับโรงเรียนซิงหลัวและโรงเรียนสุริยันจันทราจะต้องปะทะกับโรงเรียนตี้เอ้าอาจารย์โจอีก็ได้บอกกลยุทธ์กับนักเรียนทุกคนโรงเรียนซิงหลัวนั้นมีจุดเด่นทางด้านเรื่องสมดุลกลยุทธ์ของพวกเราก็คือโจมตีอย่างหนักหน่วงจนพวกเขาพ่ายแพ้โดยคนที่ลงแข่งในครั้งนี้ก็จะเป็นพวกเพศนะครับยกเว้นเสี่ยวเสี่ยวใช่โถและก็เจียงหนานเพราะว่าอาจารย์โจอีมีงานอื่นให้ทั้ง3คนนี้ทำและทันใดนั้นเองก็ได้เกิดการปะทะอย่างดุเดือดกันขึ้นระหว่างโรงเรียนซิงหลัวและโรงเรียนสื่อไหลเคอร์โดยต้าเหยาเหิงก็ได้รับมือกับ2พี่หล่อคนนี้เลยครับโดยพวกเขาทั้งสองนั้นก็มีวิญญาณยุทธรูปแบบพยัคฆ์กันทั้งคู่คนแรกนะครับก็จะเป็นพยัคฆ์ทมิฬส่วนคนที่สองนั้นเป็นพยัคฆ์โลกันหากพวกเขาร่วมมือกันแล้วทั้งสองพยัคฆ์ของพวกเขาก็ไม่ได้ไปกดพยัคฆ์ขาวของต้าเหยาเหิงเลยส่วนมาเซลเทาเนี่ยก็ได้รับมือกับพี่นกที่อยู่บนฟ้าส่วนพวกเพลงนั้นก็พยายามจะเข้าไปชิดตัวขององค์หญิงจิวแต่แน่นอนว่าการทำแบบนั้นมันไม่ง่ายเลยระหว่างทางคนในทีมขององค์หญิงจิวนั้นก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้พวกเธอได้ใช้ทักษะประสานโจมตีใส่พวกพระเอกทำให้เพกกับหวังตงที่กำลังผสานวิญญาณกันอยู่นั้นก็ไม่สามารถหลบได้แต่โชคยังดีที่หลิงหลัวเฉินเข้ามาช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันหลิงหลัวเฉินก็ได้บอกให้เพกมีสมาธิกับการใช้พลังไปเถอะส่วนตรงนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเธอเองว่าแล้วหลิงหลัวเฉินก็ได้ปล่อยหมอกเหมันออกมาดูเหมือนว่าการแข่งขันในรอบนี้พวกวีฮาวนั้นจะไม่ได้อยู่ในสายตาขององค์หญิงจิ๋วเลยเพราะว่าพวกเพกนั้นเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในรอบแข่งในครั้งนี้นั่นเองในตอนนั้นมาเซลเทาก็ได้ปล่อยเพลิงใส่องค์หญิงจิ๋วแต่ว่าองค์หญิงจิ๋วก็ได้หยิบอาวุธวิญญาณอะไรบางอย่างออกมาแหละครับดูเหมือนว่ามันจะเป็นโล่ป้องกันแบบมิตินะมันได้ดูดซับพลังมาเซลเทาไปทั้งหมดคือโดนป้องกันแบบร้อยอ่ะก่อนที่อาวุธป้องกันนั้นจะได้กลายมาเป็นอาวุธผนึกซึ่งสามารถผนึกมาเซลเทาไว้ข้างในได้อย่างสมบูรณ์แบบอาจารย์โจอีที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับกำหมัดเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มาเซลเทาได้เปิดเผยทักษะที่6ออกไปแล้วมันจึงทำให้อาณาจักรซิงหลัวนั้นหาวิธีป้องกันมาเซลเทาได้หลังจากที่องค์หญิงจิวผนึกมาเซลเทาได้สำเร็จแล้วเธอก็ได้ใช้ทักษะโล่ป้องกันดวงดาราโล่จักรวาลนั้นเรียกคุมไปทั่วพื้นที่เรียกได้ว่าการอาณาเขตใส่ขึ้นก็ว่าได้ว่าแล้วองค์หญิงจิวก็ได้บอกให้ลูกทีมจัดการต้าเหยาเหิงก่อนโดยที่ใช้อาวุธวิญญาณที่เธอได้รับมาก่อนหน้านี้เป็นเครื่องมือดนตรีเก้าวิญญาณแปรผันนะครับที่สามารถเปลี่ยนพลังธาตุให้กลายเป็นพลังได้เธอได้แบ่งพลังให้กับเพื่อนร่วมทีมให้พี่พยัคฆ์โลกันได้เข้าไปซัดกับต้าเหยาเหิงแน่นอนว่าต้าเหยาเหิงก็ไม่สามารถสู้พี่พยัคฆ์โลกันที่โดน buff มาได้เลยครับไปเปิดที่เห็นแบบนั้นก็พยายามจะเข้าไปช่วยแต่ว่าพี่นกได้ก็เข้ามาขวางเอาไว้ไปเปิดก็พยายามจะใช้หมัดอัศนีสายฟ้าโจมตีใส่แต่ทว่ากระบวนท่านั้นของเขาก็ถูกดูดซับไปทั้งหมดเพราะอาณาจักรซิงหลัวที่อยู่ในโลกป้องกันนี้พลังป้องกันพวกเขาจะเพิ่มทวีคูณขึ้นพวกเปยเปิดในตอนนี้โดนเล่นงานเลยครับแต่ในตอนนั้นทักษะวิญญาณผสานของพวกเพกก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพวกเพกได้ยิงสุวรรณวิถีใส่โล่ดวงดาราแต่ว่านั่นมันก็ไม่เป็นผลเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าโล่แห่งดวงดารานี้เรียกได้ว่าเป็นโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดเลยก็ว่าได้มันไม่ได้ถูกปรากฏขึ้นมาในแผ่นดินนานแล้วทุกคนนั้นอาจจะหลงลืมไปได้ซึ่งโล่แห่งดวงดารานั้นเป็นโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดถูกขนานนามว่าการตัดออกจากโลกภายนอกเลยทีเดียวในตอนนั้นองค์หญิงจิวก็ดูแคลนพวกเพกเลยครับทักษะภาษาวิญญาณของพวกเพกนั้นยังไม่สามารถเอาชนะเย่อูซิงที่มีระดับ 58 ได้ คิดเลยว่าจะสามารถทำลายโลกที่แข็งแกร่งที่สุดของเธอได้กันไม่นานท่าไม้ตายของพวกเพศก็ได้หยุดลงองค์หญิงจิ๋วก็มั่นใจแล้วเลยครับว่าโรงเรียนของพวกเธอจะต้องชนะอย่างแน่นอนใครบอกว่าพวกเรามีแค่ขบวนท่าเดียวกันล่ะเกมมันเพิ่งจะเริ่มต่างหากว่าแล้วพวกเพศก็ประสานขบวนท่าที่2ค้อนห้าวเทียนกับน้ำแข็งเหมันก่อให้เกิดเป็นค้อนจักรพรรดิพวกเพศได้ทุ่มค้อนยักษ์นั้นใส่โล่ป้องกันดวงดาราแรงปะทะของทั้งสองนั้นรุนแรงยิ่งทุกคนรอบสนามนั้นรู้สึกถึงได้เรียกได้ว่าค้อนจักรพรรดินี้เป็นการโจมตีที่สมบูรณ์แบบที่สามารถพิชิตทุกสิ่งได้ฐานะต้าเหยาเหิงที่อยู่ข้างในนั้นก็ได้ดูแคโรงเรียนซิงหลัวแล้วเลยครับการป้องกันแห่งดวงดาราของพวกเจ้านั้นเป็นธาตุเดียวแต่ว่าค้อนจักรพรรดินั้นคือธาตุสุดยอดที่มารวมกับอาวุธวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดพวกเจ้าได้แพ้แน่ในตอนนั้นการป้องกันของโรงเรียนซิงหลัวก็เริ่มที่จะลดทอนลงแล้วเลยครับผู้คนภายนอกในตอนนี้ต่างก็ลุ้นว่าใครกันแน่ที่จะแน่กว่ากันระหว่างการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดและการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดองค์หญิงในตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นกังวลแล้วเลยครับเพราะเธอไม่เคยเห็นทักษะนี้ของพวกเพกมาก่อนแถมในการแข่งขันนั้นก็ยังไม่มีใครเคยพูดถึงมาก่อนเลยไม่นานหลังจากนั้นโล่แห่งดวงดาราของพวกเขาก็แตกลงองค์หญิงจิ๋วนั้นก็ถึงกับปลิวกระเด็นพวกเพกก็ยังไม่หยุดเพียงแค่นั้นแม้ว่าจะเหนื่อยพวกเขาก็ได้ซ้ำการโจมตีไปอีกรอบและการโจมตีนั้นก็รุนแรงพอที่จะปิดชีพองค์หญิงจิ๋วได้เลยเลยครับแต่โชคยังดีที่ผู้โสหวงนั้นมาหยุดเอาไว้เขาได้หันไปถามกับองค์หญิงจิ๋วว่าจะต่อสู้ต่อหรือไม่แต่ก็ดูเหมือนว่าพวกองค์หญิงจิ๋วจะมาได้เพียงเท่านี้แหละครับเพราะเธอนั้นบาดเจ็บภายในเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นว่าโรงเรียนสื่อไลเคอร์เป็นฝ่ายชนะทางด้านมาโซทาในตอนนี้ก็สภาพการย่ำแย่เพราะเธอได้ฝืนใช้พลังเพลิงมากจนเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เธอนั้นเสียการควบคุมเธอก็ได้เข้ามาขอให้เพกช่วยเหลือเลยครับทางด้านพวกเซียวในตอนนี้ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยและงานที่อาจารย์โจอีมอบให้นั่นก็คือไปคอยสังเกตการต่อสู้ของจักรวรรดิสุริยันจันทรานะซึ่งสีหน้าของพวกเซียวๆนั้นก็ไม่ค่อยอภิรมย์สักเท่าไหร่ในระหว่างที่เซียวๆกำลังอธิบายให้กับอาจารย์โจอีฟังอยู่นั้นพวกเพกนั้นก็ได้มาสมทบพอดีอาจารย์โจอีก็เลยชวนให้ทุกคนนั้นกลับไปที่ห้องพักกันก่อนและจบตอนที่ 42 แต่เพียงเท่านี้เอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 42 ของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนหากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีคำผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับและถ้าหากชอบคลิปนี้ของผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยสำหรับวันนี้น้ำเวลาของผมก็หมดลงแล้วผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยหากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลยโดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานไว้นะครับมีกี่ภาคก็ลงทุกภาคมันนั่นแหละบอกได้เลยว่าดูกันยาวๆเลยอะอย่าลืมพากันไปสมัครระบบสมาชิกเพื่อมาเป็นครอบครัวซีดัตด้วยนะครับ